พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 คณิตศาสตร์ เล่ม 1
การบวก ลบ คูณ หารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละ 3 เศษ1ส่วน5หารด้วย วงเล็บเปิด 2 เศษ3ส่วน4ลบ1เศษ1ส่วน2วงเล็บปิด เท่ากับเท่าไร วิธีคิดคำนวณ 3 เศษ1ส่วน5หารด้วยวงเล็บเปิด 2 เศษ3ส่วน4ลบ1เศษ1ส่วน2วงเล็บปิด เขียนจำนวนคละเป็นเศษเกินนะครับ จะได้เท่ากับ เศษ16ส่วน5หารด้วยวงเล็บเปิด เศษ11ส่วน4ลบเศษ3ส่วน2วงเล็บปิด หาคำตอบในวงเล็บก่อน โดยหาคอรนอของ4และ2จะได้เท่ากับ เศษ16ส่วน5หารด้วย วงเล็บเปิด เศษ11ลบเศษ6ส่วน4วงเล็บปิด จะได้เท่ากับ เศษ16ส่วน5หารด้วยเศษ5ส่วน4หาผลหารโดยเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนจะได้เท่ากับ เศษ16ส่วน5คูณเศษ4ส่วน5เท่ากับ เศษ64ส่วน25เขียนผลหารเป็นจำนวนคละจะได้เท่ากับ2เศษ14ส่วน25
การบวก ลบ คูณ หารเศษส่วนระคน หาคำตอบจำนวนที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะครับ